ที่ผักดินฟ้าดาวตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองปากซองแขวงจังปะสัก11กิโลมาทางปากซองไฮแลนด์มาเรื่อยๆจะเห็นป้าแลวเนาะเพื่อนก็จะพาเราไปที่ภาคทา้งที่ผักก็จะมีลำธารทางด้านหลังนะทุกคนหยเยาสามารถปล่อยจอยปล่อยใจอย่างเพื่อนๆสำหรับอาหารแรงมือน,นี่นะพวกเราก็เลือกกินเป็นสิ้นดาบแล้วทางที่ผักเพื่อนก็จะถามเราว่าจะกินจากโม แล้วเพิ่นก็จะจัดเตรียมขึ้นโต๊ะให้เฮาไว้เลยเนาะมีแต่มาหนังกินทุกคนเห็นสิ้นดาดคือแบบเป็นตาแซมแพงเพราอากาศกับเริ่มเย็นๆแหละที่ฟินไปกว่านั้นคือเฮาได้นัง่งเมาโมยกับมู่เนาะทุกคนแบบปล่อยจอยปล่อยใจแชร์เรื่องราวต่างๆสู่กันฟังกินขู่กับเบียร์เย็นๆสิ้นดาดแบบกรอบๆแล้วก็ได้คุยเจวสิ้นดาดแบบเน้น หลังจากที่เฮากินอิ่มแล้วก็เตรียมโตกับที่พักอาบน้ำอาบนนอนเนาะทุกคนบรรยากาศแสงเศร้ากงงามโบแ้ากันแลบบนอาบน้ำจะเป็นเอาท์ดอร์แบบนี้เลยที่พักจะรวมทางอาหารเศร้าเลยทุกคนและเพิ่์ก็จะจัดเตรียมอาหารเศร้าให้เฮาพกเลยว่าให้หลายเนาะกินจนบ่อยากเม็ดนง้งเพิ่์ก็อยากกินน้ำก็เลยว่าปั่นมันปิ้งเพิ่์อยู่นี่มีปลูกสตอเบอรี่น้ำเดอ้อ แต่ว่าช่วงที่เอเดวมายังบ่เป็นมากเทือและนี่ก็จะเป็นซุ้มเนาะสามารถมานั่งซิ้วๆก็ได้แต่ว่าเอเดวหันจกักร้าเแล้วเนาะก,ก็เลยว่าถ่ายฮอตแต่นี้่ทุกคนมีโอกาสกระพากันมาผักเบิ่ง